พังจองอยู่หน้าเฮานั่นแหละพังจอง มามามา พอไงเฮา คิดว่าพระเจ้านะพยายามมันเบิ่ง
ผักธรรมชาติเลยตัวนี้กินหลายมื้อเนาะ
พอละ
อยากกินบ่หมดปะ
เอา
เอาอยู่ เฮ็ดหยังนะ
สวัสดีครับเราจากบ้านนาสวนครับผม ดังไฟ
ดังไฟเฮ็ดหยัง
โอ้ยจ้างมาคอยไงแล้ว
กับเมนูหยังมื้อนี้
ตำบักหุ่งครับ
มะฮุงอยู่ไส
ตำบักหุ่งอยู่เลาะหน้านี่ละต้นอยู่เลาะนี่ละ
พาไปเบิ่งว่านี่ไปเก็บบ่นี่
ดังไฟก่อน
ไปซั่นน่ะ เอาสิพาไปไสเนี่ย
ไม่ไปเก็บผักแล้วครับ
วัตถุดิบเด้
เก็บผักไปเอาไปหาบักฮวงโพ้นอยู่
ไปไปนั่นน่ะพาพี่น้องไปหา
นี่นะผักกันจองเนาะ
ใช่นั่นที่ผักกระจอง กินกับตำบักหุ่งเตะ โอ้ผักกระจองเนาะผักธรรมชาติเลยตัวนี้
ธรรมชาติเด่นปลอดสารเด่น หัวให้ปลายหน้านะครับ มาให้มาหน้ากัน
อุ้ยงามเนาะ
ได้ผักได้ปลา
ผักไปใส่ปุ๋ยตัวนี้ปลานี่ปลาใส่รอบสิ
ปลาทุกรอบนะ
โอ้ยบ่ได้ยามให้พี่น้องเบิ่งตัวนี้
บ่ได้ยามให้เบิ่งครับ
ปลายอดคืองามแท้ผักธรรมชาติ
กินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งครับมื้อนี้
ตำบักหุ่งกับผักเนาะ
กินแล้วคนอีสานบ้านเฮาครับผมหาอยู่หากินน้ำให้น้ำสวนนี่ละ โอ้
พอปะ
หมกข้าวผู้ใดว่าเฮารักปะ
ใส่
นี่แล้ว
ห้อยลากยังได้ขอปูรอนี่ก็ได้ตัว
ข้าว
ข้าวน้ำหอมอย่างดีในต้นนี่
น้ำหอมอย่างดีครับ
โอ้ยบักพร้าวเจ้าของปลูกไว้ก็ทำท่าว่าบักพร้าวผู้อื่นตัวนี้
เอาไว้สิละพี่น้องเอ้ยข้าวเจ้าของนี่นะ
<laughs> ปิดล้างคอแก้ข้าวจังหน่อยเป็นหยัง
เอาละครับ
เอาพอแล้วเนาะสำนีเนาะกินบ่เบิดดอกเนาะ
พักนั่นแน่พักนี่แน่ไป
เอาไว้โอ้ม่วงม่วงติดบ่เนาะ
มองน้อยได้นี่
ม่วงน้อยติ
มองน้อยม่วงใบบวกได้นี่
เออเดี๋ยวพามากินส้มเลยเด้อจักมือ
กินไว้ก่อน
โอ้กล้วยกำลังออกปีเลยเนาะเอาหน่วยใดก็เอาตัว
เดี๋ยว
เอาหน่วยน้อยๆพอเนาะกินหลายมื้อเนาะ
พอละ
อยากกินบ่หมดปะ
เอา
เอาอยู่เถียงนาก็มีหน่วยหนึงแล้วเนาะ
งานนี่กินบ่หมดเอาไว้กินมื้อรุ่นครับ
ป่ายามรอบได้อยู่วังใดเกาะ
อยู่นี่แล้ว
นี่ติ อ๋อวังปลาไผ่นี่
ปลาไผ่นะ
วังนี้วะติ
ไป ยังไงจะมาจากทางไหนน่ะ กินข้าวน้ำข่อยวะเนี่ย โอ้ยไปไงเราเงียบแล้ว
<laughs> หอบสาดมานอนเว้น
นอนเรื่องทางไหนเนาะบ่เนาะ ผู้ใดมาลักเพื่อนน่ะนะ
เล่นดูเล่นดู ไปเบิ่งดูแล้วเราหนีแล้วนั่นฟ้าว ทำท่าวะ บ่แม่นขี้ขโมยตัวนี้
โอ้ยโอ้ยทีมงานเดียวกันต้นนี่ไหม
<laughs> ว่ามันขี้ขโมย <laughs> ใส่ เบิ่งวัตถุดิบดู มะฮุ่งติ
โอ้ผักครับ
ผักไปเก็บมา นี่ติ
ผักว่า
โอ้ปลาข้อนี่ติ
โอ้ มาแล้วครับทีมงานมาแล้ว
ไอ้มินอันนั้น
นี่นะครับ
ป๊าด
นี่นะครับมันถึกรอบนะ ปลาถึกรอบ
ปลาทุกรอบปลาใส่ใส่ถือพี่น้องมึงดู นี่ติเมนูหลัก
หัวให้ไปหน้าครับ นี่ละเมนูเฮามื้อนี่
เอามีเอ็ดจังไหนปลาเผาติ
เผาแล้วเผาก็ตำหงตัว หน้า
เอาครับ นี่ติเมนูนำเสนอมัน
ปลาช่อนใหญ่
ท่าเกียร์ท่าเกียร์ท่าเกียร์
นี่แหละครับ เมนูเฮามื้อนี่
บักอังบักอังคอง
โอ้บางนี้ก็อังหมอกันแล้วมันตัวใหญ่นี่ละบักอังหมอ
<laughs>
เอาเกียร์ เอา
โอ้
นั่นละ
ใส่ปากน้ำจังไง
เออแม่น
ใส่ตะไคร้พร้อมบ่นี่
บ่
บ่ดอกอันนี้แหละครับในเกียร์นี่ก็นัวแล้ว
ใส่บ่ใส่ก็ได้ ธรรมชาติครับ
เออ เรียบแล้วธรรมชาติ
บ่แม่นเผาปลานิลเนาะมันบ่
แม่น
มันสิได้บ่ได้เดี๋ยวมันสิบ่ได้กลิ่นของปลาธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติเกลือ
โอ้ย่างได้คนได้
เกี่ยวน้ำมาใส่ทุกอย่าง ต้นไม้พันหุง
ว่าหำเจ็บ ฮะ
ครับ ตำหุ่งโอ้ตำหุ่งเที่ยงแล้วตัวนี้ ตำบานนี่
ตอนนึง
<laughs> เหลือแต่ข้างหลัง <laughs> นี่ครับ
เดี๋ยวก็ยักสาม
สามช้อนเลยเอาน้ำปลาติ
ปลาสอง
ใส่มะฮุ่งลงไป ชิมชิมชิมบานนี่
ซิมครับซิม โอ้ แซ่บเพื่อเขาครับ ทำใจก็แซ่บฮะกินน้ำกันครับปลากระสุกแล้ว กินน้ำกันครับ เดือดเข็มจักบาทซะบ่กบ
เมื่อคืน <laughs> FC ให้อันต้มไก่เด้เมื่อคืน กับน้ำอีก3ลังพุ่นเด้เมื่อคืนเพิ่น
น้ำทำร่างครับ
แม่เจ้าบอกครับอันปิ้งปลานี่แม่
ถือใจร้าย เอา
เหรอ
ซิมพี่น้องมึงดู
ขึ้นความใหญ่บ่
อีหยังน่ะ
ขับปุ้นครับ
กระปุน ขนมเส้นน่ะ
ขับปุ้นล่ะ
เอ้ยเอื้อนบ้านนอกเลยเจ้า
ห้อยภาษาเล่าเฮา
แค้นไม่น้ำบ่น่ะไปตาขานะฮะมัน
เอา
<laughs> เป็นแต่แค้นตายแต่บุล่ะ
คำใหญ่เลย ห้วย
แค้นเด้อ เออ เอาบ่น้ำ
ยังไง
แซ่บแซ่บแซ่บ
น้ำลอง
พังจวงอยู่หน้าเฮาแหละพังจวง
เอา
มามามา มากินหมดควันได้เนี่ย เออ ควันไงเฮา คิดว่าพระเจ้านะพยายามมันเบิ่ง
เนาะเดี๋ยวคุย
ถ้าน้องเส้นนี่บ่เหมือนผู้เดียวสิโลนึงเนี่ย
มะเขือให้ฟังดู
มันมาจากไส
มาจะกินข้าวกิน มา FC เฮาเพิ่นยันโควิดเพิ่นว่า
เอาอย่างละไม่กินร้อนหายอภัยแล้ว
ไปใส่ก็ยากแต่โควิดเนาะ
กินข้าวน้ำกันได้พี่น้องเอ้ย
เอากินบาดนี่
เสียจับย่านโควิดมาอยู่ทงอยู่แล้ว
กินผู้เดียวบ่ได้เด้กินหลายๆคนแซ่บตัว
อยู่ในบ้าน
หลายคนชวนซานกันมันแซ่บ
เสียงผู้นั้นย่ำผู้นี้ย่ำน้ำแน่
ตำหู อัตเตอร์ตำแซ่บกว่าเพิ่นเหมือนกัน
เอาบาด
เป็นแม่ตากล้อง
เอาบ่ยาก
หมดควันเด้
กินก่อน
ว่าไม่ได้กินน้ำเด้ปลารอบ
ยอดเลย
ยามเช้านั่นละ
หมู
รอบ
ไปอยู่เมื่อรักตาเจ้าสู้ไว้ในสานั่นแหล้วเจ้าขังไว้ ไปเอาเบิดเลยเจ้ากินของค่อยเบิด ยามรอบก็กินผู้เดียวแหม
เดี๋ยวแล้วเอิ้นมาบ่มาเนาะ
ปลาขังยังทันแบ่งกันอยู่ ทั้งบุญ เอา มีกองเข้าบ่ได้เนี่ย
โอ้ บ่ค่อย
น้ำแมงเขากันไหม
กินเลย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 กินไหนมันกันเบิดล่ะข้าวเหนียว
นี่เข้าเจ้าเอา ได้คือเก่าล่ะเอา
กินกิน
คือกันล่ะ
แม่นอยู่ แต่ดอนฮอดว่าเข้าเจ้า
อิ่มแล้ว เอาหา เนาะกินน้ำกัน เปิดกิน
เอามันกินนะ
มาจังสีนะแม่มาให้มาหน้ามาหากันกินข้าวน้ำกันแม่นแซ่บ
นักขนมเส้นเว้ย
ยังไปพูดยัง
นั่นแหละ
แซ่บ อิหยังก็แซ่บ เมื่อคืน ต้มไก่ใส่ใบมะเขียบก็ได้สูตรมาเมื่อคืนนี่ไหน
เออเดี๋ยวความ FC หายไก่
ต้มหลายเด้อต้มไก่ต้มไก่ใส่ใบกระเจี๊ยบ
แซ่บ
มันเป็นอะไรหรอรสชาติมัน
หวานแซ่บขนาด
เจ้
ออก
หึ
ที่ว่าคล้ายๆกับน้ำ จังใบกระเจี๊ยบอยู่กับบ่แม่นเด้
เจ้อ๋อ
แซ่บ
ลองเบิ่งก่อนเนี่ย
ถ้าว่าน้ำนี่แหละนี่เดี๋ยวน้ำมัน
ใบอ่อนหรือใบแจ้นใบยอดร้อนๆมันเตี่ย
ใส่เบิด
หึ
กินไส้เอาตากล้องเอากินไส้
คนละครึ่งจ้ะ
ยังมีอยู่มีอยู่
นี่
ปวดที่กบยังคักเล่น
โอ้
โอ้ยมากินข้าวน้ำกันเนาะ
นั่งนะ
จังว่า
นายเว้ย
คุณอ่ะโอ้ยเนี่ย
ไส้ กินไม่ได้เด้กินไส้ต้องหัด
เอาผักหญ้าชูมันไว้เนี่ยตอนหน้าน่ะ
พักอ่ะ
คนหลงคนหลงเทียบเขาออกบ้านบ่เห็น
แล้วกันละ
คนหลงเทียบเขาออกบ้านบ่
บ่เป็นหยังปกติ
เดี๋ยวเพิ่นจะว่ากินบ่มีผัก
มองผมเฮ็ดงานตึกหาซั่นเฮ็ดกันสามคน
ผักอยู่นี่เด้อพี่น้องผัก
แน่นอน
เดี๋ยวครับ
มองเฮ็ดงานมี
เขาอ่อน
ตึกหาซั่นเฮ็ดกันสามคนมีผมบักเป๊กเมียสามคน
สาเด่นบ่ โอ้สาเด่นเนาะแม่นบ่
หมดตึก ตึกก็บ่มีไผมาจุนญาติมีหยังเลิกงานมากก็เข้าบ้านเข้าบ้านก็มีสามคนนอนอยู่ตึกสามชั้น
เงียบ
นอน ตายหลายบ่ได้ยุ่งยากผู้ใด
เป็นยานเนาะ
ธรรมดาละลวกไผ่ ไปยังไม่ได้หรอก
บาดนี้มาฮอดเดี๋ยวมาฮอดอันนั้นอัน โคราชนี่ต้องสิยากหลาย โคราช
พี่มาอยู่ทงอยู่ท่าไป
เดี๋ยวเราจักหน่อยเนี่ยแซ่บเนาะ บักกระจองนะ ลาบให้เพิ่นมึงทั้งมือน่ะเป็นหยัง
ฮะ
ลาบ
จับร่างกล่อง อ๋อแซ่บเนาะ
เดี๋ยวนำเสนอจักมืออยู่เมนูอีสาน
นี่มีรถนี่ก็มานั่ง
จับร่างกล่องครับ
ลาบปลากระจองครับจับมือครับเดี๋ยวจัดให้
เขาออกเที่ยวเขาออก รถ เขาเลียนคือเก่าว่าสันดอกย่ำขึ้น
มันบ่คือแต่สมัยอัน ช่วงติด7-8คนเลย ต้อง800 900บ่เฮ็ดไปนะ แต่ก็จน ค่าตั๋ว2,200
โอ้
ตั๋วเชียง มันควรเลยลงมากว่า
แมงวันไหม แมลงวัน
เชียงก็บ่ได้ตรวจบ่ได้หยัง
โอ้คักเลยว่ะตำหง
อืมเอา อยู่นั่นเนี่ย
ของทะเลก็บ่ค่อยได้ขายว่าซั่น
ต้องจับทีเนี่ยมันจำจูต้องจับ
เข้าป่า
เจ้ มันคือว่าแห้งเลย
เฮ้ยปานเครื่องสีปะ
ปานตีมวยน้ำกินเขาแซ่บหลายคนนั่งกินแซ่บ
ปั๊บ
ขนมเส้น
ช่วงหัวปลาข้อใหญ่ให้เบิ่งดูพอวิน
มาปาน
นี่
พวินทั่วเลย
ครับ
กล้อง
เอาครับ หิวโคตรโอ้จงตีหัวหัวมีเนี่ยให้เนี่ยหลอนกอกซอกมันเนี่ยครับมันดูดิแม่ โอ้ย
ใส่ไปใส่มัน
ใส่ก็กินมัดใส่ปลาไหมกินผู้เดียวไหม
โอ้
โคตรแล้ว
คือว่าได้ขึ้นนวลพยาบาล
เว้ย
เอ้า
อยู่เนาะมาในปลา
ปลาตัวนึงเหลียวมามันเดี๋ยว แม่นมัดทีนี่
ไม่
เบิ่งดูครับเบิ่งผมเว้าหลายเด้ครับคนนั้นมุนดูนี่มุนดูเสียน้ำผู้เดียวเสียจับแม่
ขนมเส้นนี่
ก็บ่ได้ว่าดอกครับ
มันกันละ
เราหิวข้าวแห้ง
ขนมเส้นกับตำบักหุ่งครับเบิ่งดู
ไหนเรากินรถ
พ่อโลบ่ตัวนี้พ่อโล
เราใส่พลังงานหลาย
อ่า
เป็นโลพุ่นละ
เอากิน
กิน
เรานัดนัวหัวมวนซื้อดอก จะให้กินอยู่
ไม่ ไอ้มันเรียบอ่ะ
เอาจะเฝ้ายิ้ม ดูดหัวนี่ดูดหัวนี่ครับดูดหัวเลย แก้โควิดป่ะนะวะ
เอาป่าเต็มรอบมาเศร้าวันรอบจะแตกครับผม มื้อนี้ครับ เฮ็ดให้กินแล้วครับเนี่ย ปิ้งปลาควายใหญ่กินในเบื้องแล้วตำหุ่งโอ้แซ่บคนมากินน้ำลาย FC ขอฝากช่องนี้นะครับเด้อไทยอีสานบ้านเฮาครับผม ครับอีกช่องทางหนึ่งกับบ้านนาสวนมากินมาเที่ยวครับ มื้อนี้ก็
ทั้งเฟซบุ๊กแล้วก็ YouTube
แม่นทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แหละครับสนับสนุนเพื่อเปลี่ยนกำลังใจให้ทีมงานของเฮาเนี่ยนะครับผมทั้งสองช่องแหละครับ วันนี้ครับสวัสดีครับ
ดีครับ
โอ้ไปแล้ว